อสังหาพาเจ๊งเดี๋ยวจะแชร์เรื่องหนึ่งนะครับให้ฟังแล้วกัน เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยครับชอบคิดว่าการซื้ออสังหาเนี่ยครับหรือการลงทุนอสังหาเนี่ยทำกำไร ต้องเข้าใจก่อนว่าทำแล้วเจ๊งก็มีนะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้เคสหนึ่งมีลูกค้ารายหนึ่งครับซื้อห้องห้องหนึ่งซึ่งห้องเนี่ยครับราคาตลาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองล้านหกแต่ลูกค้าผู้ซื้อคนนี้ต้องการอยากได้เงินเหลือ พออยากได้เงินเหลือเนี่ยครับสิ่งที่เขาทำนั่นก็คือกู้แบงก์สามล้าน เพราะว่าการซื้อห้องของเขาเนี่ยเป็นการซื้อห้องครั้งแรก ดังนั้นเนี่ยครับการซื้อจากห้องสองล้านหกกลายมาเป็นสามล้านเนี่ยเครดิตยังดีอยู่เขาเลยมีศักยภาพในการซื้อห้องเนี้ยในราคาสามล้าน เวลาผ่านไปหนึ่งปีเขาก็ปล่อยเช่าครับในหนึ่งปีนั้น พอปล่อยเช่าปุ๊บเอ๊ะก็ได้ค่าเช่านะ พอยังคุ้มทุนอยู่ พอผ่านไปเข้าปีที่สอง เริ่มไม่คุ้มทุนและเหตุผลเพราะว่าผู้ขายหลายคนหรือผู้ซื้อหลายคนเริ่มปรับเปลี่ยนจากการขายจากการซื้อกลายเป็นปล่อยเช่าแทน ดังนั้นเนี่ยเกิดการแข่งขันของราคาเช่ามากๆ เลยทำให้เจ้าของห้องคนนี้ที่ซื้อห้องมาในราคาสามล้านเนี่ยเลยต้องแข่งขันเรื่องของราคาพอแข่งขันเรื่องของราคาเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ไหวเพราะสูตรง่ายๆที่เขาเอามาใช้นั่นก็คือว่าซื้อมาปล่อยเช่าเอาผู้เช่ามาแบ่งเบาค่าผ่อนเอาตามทันไหมดังนั้นเนี่ยค่าเช่าเนี่ยครับมันสูงไม่เท่ากับค่าผ่อนดังนั้นมันก็เริ่มกินเนื้อกินเนื้อกินเนื้อเข้าไปเรื่อยๆเจ้าของบ้านคนนี้ครับก็เลยติดต่อนายหน้ามานายหน้าเนี่ยก็เลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันเนี่ยจะทำการขายให้นายหน้าก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอไปประเมินราคาก่อนนายหน้าเนี่ยก็เลยไปประเมินราคาสรุปได้ว่าห้องนี้ครับราคาจริงๆเนี่ยขายอยู่สองล้านหกแล้วเขากู้เกินมาเป็นราคาสามล้านระยะเวลาผ่านไปสองปีซึ่งกำไรเนี่ยครับหรือปัจจุบันที่ห้องขายอยู่ประมาณสองล้านแปดสังเกตอะไรบ้างเขามีหนี้อยู่สามล้านแต่ราคาตลาดผ่านไปสองปีเพิ่งขึ้นมาแค่สองล้านแปดถ้าวันนี้เขาขายครับเขาจะต้องแข่งขันกับราคานั่นก็คือลดราคาให้เท่ากับสองล้านแปดเขาก็จะขาดทุนครับเพราะเขาใช้เงินเหลือจากธนาคารไปเรียบร้อยแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผู้ขายคนนี้มีอยู่สองช้อยหรือสองทางเลือกที่จะต้องทำนั่นก็คือหนึ่งลดราคาให้แข่งขันกับตลาดได้กับสองผ่อนต่อไม่ไหวแล้วก็โดนยึดที่ให้ดูแบบนี้นะครับนั่นก็คือว่าอสังหาเนี่ยครับถ้าคุณเนี่ยครับเปรียบเทียบราคาไม่ดีหรือคุณหวังว่าจะใช้เงินที่ได้จากเงินเหลือของธนาคารถ้าคุณมีการวางแผนการเงินหรือการวางแผนการใช้เงินของคุณไม่ดีสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือมันสามารถทำให้ทรัพย์ของคุณเนี่ยครับไม่เกิดกำไรแล้วก็สามารถทำให้คุณเป็นหนี้ได้และก็นี่คือที่มาของอสังหาพาเจ๊งนะครับ